เอาละทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Etheria กับ Terrormaton Inferno นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนกันและให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้สอนแบบ สาม ตัวนะครับ เพราะว่า Terrormaton แค่ตัวเดียวผมว่ามันนานมากๆนะครับ ผมลองแล้วเป็นชั่วโมงเลยครับ ก็เลยอยากจะแบ่งเป็น อี พี ไปนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยากจะให้มันผ่านกับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคที่เป็นตัวละครที่คนใช้ได้หาง่ายกันแน่นอนนะครับ รับรองว่าทุกคนผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังด้วยว่าต้องทำอะไรก่อนในก่อนที่มันจะผ่าน Inferno ได้เนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วไปดูกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแบบสะใจ เติมถูก เติมเร็วปลอดภัย เติมไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ต้องที่นี่ YADAGameCenter สายเกมเมอร์เขารู้กันถูกแน่นอน เติมง่ายจัดๆเพียงแค่ทักแอดมินกิ้งเดียวได้ตอบเร็วเวอร์อ้าวแล้วสุ่มได้แอดมินคนไหนก็มาบอกกันบ้างนะ อย่าลืมบอกว่ามาจาก JAMESMER STUDIO เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะลง Terrormaton Inferno เนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนผ่านก่อนก็คือดันที่เป็นนิโคนาน่าซึ่งดันนี้มันสำคัญมากๆ และเป็นตัวแบบเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะทำให้เราเติบโตและก้าวหน้านะครับ แล้วเราจะใช้เวลาลงกับดันนี้ค่อนข้างนานมากๆนะครับผมขึ้นอยู่แล้วแต่ดวงของเราด้วย ถึงแม้ว่าดวงดีแล้วเนี่ยได้เชลเราต้องการไปแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังไม่พอนะครับจะต้องลงไปเรื่อยเลยอีกเยอะมากมาย ตอนแรกนะครับผมผมก็จะใช้ดิตติ้งก่อน ซึ่งถ้าผมถ้าคุณบ้านได้เรียนมาเต็มแล้วอะก็ใช้ลิเลียมดีกว่าเยอะนะครับ ผมก็จะปั้นเจ้าดิตติ้งขึ้นมา
再不找点活干，我的扳机都要生锈了。
แล้วผมก็ใช้ลิลลี่เจ้าแม่เจ้าเดิมตัวเดิมนะครับ ปั้น ห้า ดาว อัพ skill หนึ่งมาเรียบร้อย และตัวต่อไปก็คือน้องครอสนะครับ ลูกรักของเรานะ
今天要去哪里大闹一场呢？
อ่าแล้วก็วาลาเลีย เห็นไหมทุกคนหาได้แน่นอน เพราะครอสสามารถเลือกได้ ลิลลี่ก็สุ่มหาครั้งแรกดิตติ้งคือหากันทุกคนนะครับ แต่ก่อนอื่นว่าผมทำห้าดาวได้แล้ว ก็คือได้มาประมาณ เจ็ด ตัวแล้วเนี่ย ได้เกินแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมก็ตามและล่าในในทุกสัปดาห์ที่มันมานะครับ อันนี้ สาม อาทิตย์ละ ส่วนใครไม่ได้ซ้ำซึ่งผมก็มาด้วยการศูนย์ดาวเหมือนกันครับ ผ่านตั้งแต่ศูนย์ดาวแล้วนะนี่ก็สุ่มมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าซึ่งมาได้แต่ตอนที่ลิเลียมันเต็มแล้วมันก็ได้เต็มเฉยเลย มันเหมือนแบบ แหมมันกวนตีนเนาะ
你来动脑。
อ่ะ
我的枪法百发百中，
ก่อนอื่นผมจะมา nerf
要见识一下吗？
nerf item ผมก่อน เพราะว่า item ที่คุณมีก็คงไม่ถึงระดับผมแน่นอน ตอนแรกผมก็จะใส่แบบกิกกี้เหมือนกิกกี้เหมือนกันเลย เริ่มต้นด้วยแบบของกากาไก่ๆเลยครับ ก็จะเป็นพวก crit dam ผมจะคัดสรรประมาณนี้ บางทีผมก็ใส่ เอ ที เค สามชิ้นเลยนะ เอ ที เค สอง แล้วก็ crit rate หนึ่ง ถ้าใครมี crit dam หนึ่งชิ้นเนี่ยยินดีด้วย มันก็จะดีขึ้นไปเยอะนะครับ อ่ะ ก็จะใส่ option ประมาณนี้ crit rate มาจากสัตว์เลี้ยงออฟแดง ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่คุณลงช่วง สามสิบห้า ที่มันเปิดนิโคนาน่าเนี่ย คุณจะต้องลงเจ้าเนี่ยจนถึง สี่สิบ กว่าเลยนะครับ หาไว้แฟงที่เป็น Fury Keen Eye
嗯，我可没有 睡着，我都听着呢。
หรือ Fury Momentum ก็ได้ แต่ขอให้รีเป็นสีแดงทั้งหมด อันนี้ผมล็อกไว้แล้วว่าทุกคนต้องหาแดงให้ได้ หาตันแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเต็มที่ สาม สามสิบ ถ้าเต็มจะดีมาก สอง crit rate
偶尔放松一下可不算偷懒。
สาม ธาตุตรง ธาตุตรงดูไง กดขวาบนนะครับ อย่างมันจะบอกสี อ่า สีไหนเป็นสีไหน ตัวเนี้ยเป็นสีม่วง ก็จับคู่ให้ได้นะครับ ให้เป็นคู่เดียวกัน Disorder นะครับ อ่า ประมาณนี้ทีนี้พอเราได้ตามนี้แล้ว
偶尔放松一下可不算偷懒。
damage คุณมาแล้ว ถึงแน่นอน crit dam ร้อยยี่สิบ บวก โอเค crit rate แปดสิบ เจ็ดสิบ โอเค เอ ที เค แล้วแต่มีนะครับ เอาเท่าที่ได้เลย ถ้าแบบลดลงมาอีกได้ไหมได้ ก็ลง crit dam เต็มๆเลยก็ได้นะครับ
嗯，我可没有睡着，
dam สองช่องก็ดีเหมือนกัน
我都听着呢。
โอเค มาดู นะครับ nerf แล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้
我准备好了。
Fury Edge แล้วนะครับเรียกว่าตัดทิ้งไปเราใช้ สอง ช่อง ซึ่งผมรีไปแล้วไง รีทิ้งไปแล้วคลอสเนี่ยผมก็จะ nerf ตัวเองเหมือนกัน
有战斗任务尽管别那么严肃嘛。
ผมจะ nerf ก็คือผมจะเอา
来，下一个。
Codex ออกเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้นะครับยังยังลงไม่ลงไปไม่ได้ยังไม่เปิด ซึ่งเราจะใช้เป็นตัวของ Artisan นะครับ เพราะเซลล์ตัวแรกที่ผมให้สอนคลิปที่แล้วคือ Artisan ตัวแรกเนาะ
本天才跟学校里那帮小鬼头可不一样，
คุณต้องหาตัวแบบนี้ให้ได้นะครับ
他们太无聊了，
หาเป็น Swift กับ Swift
一点创新精神都没有。
Time Swift ไอ้ข้างหลังแล้วแต่มันนะครับเราไม่ใช้อยู่แล้ว แล้วเราก็จะหานี่ครับจับคู่ให้ได้แบบนี้เลย ใส่แค่ช่องเดียวเลย Time Swift ให้มันเป็น หก เราได้เอ่อ เอ ซี ซี เพิ่มขึ้นมา เราก็จะหา เอ ซี ซี แดงนะครับ ก็คือแบบ speed ติดแค่เนี้ยประมาณเนี้ยได้ละ แต่ก็พยายามแบบเมมให้ได้หา speed ให้ได้เยอะๆ คุณจะจับคู่ยังไงได้ให้มันเป็น speed แต่ช่องหลังเนี่ยเป็น เอ ซี ซี ให้เป็นแบบสีแดงได้แล้วอ่ะ สีส้มขึ้นไปนี่มันสีม่วง เอ ซี ซี มันจะน้อยนะครับ ซึ่งมันจะไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอา มันก็จะอันตรายนิดนึง นั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยครับ แบบนี้แล้วก็หาหมวก สาม ดาว ไม่ต้องแบบ off speed เต็มก็ได้ครับ แบบหมวกกิกกี้ก็ได้ แต่ผมไม่มีตอนนี้เกลือหมวกมากเลยครับ เนี่ยก็ เอ ซี ซี นี่ก็ได้ นี่เรียกว่าผม nerf ตัวเองแล้วนะ ส่วน speed อ่ะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ หกสิบ ไม่ต่างกัน เหมือนกันเป๊ะ ตายอยู่ดีนะครับ ขอแค่เปิดก่อนบอสในช่วงแรกตอนลิลลี่ดึง ทำยังไงก็ได้ให้มันทำได้อะ แล้วก็วาเลียไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วลิเลีย
无谓的战斗只会浪费宝贵的医疗资源。
เลือดเยอะๆก็พอก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ขออนุญาตใส่ของก่อน อ่า ผมจะใส่เป็นนี่แล้วกันตัวเดิมเลย จิกะไบต์ สามหมื่นเห็นไหมเลือดสามหมื่นแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ลงเลยครับ
天才黑客独龙猫
let's go อ่า
登场！
เนี่ยเวลาลิลลี่ดึงปุ๊บมาให้คอสมันขึ้นมาแบบนี้
下一个，
แล้วก็แปะให้ครบ โอเค
嘿，茄子。
ครบ แล้วลิตติ้งยิง โจะโจะโจะอ่า ติด buff นี้ด้วยผ่านเลยแบบเนี้ย
偶尔做做白日梦
นะครับ อย่างนี้แรงเลย
也不错。
จะติดไม่ติดก็ได้เนี่ย ลิลลี่ห้ามโดนตันถ้าเป็นไม่ได้ นี่เราคอเราใส่ Artisan อยู่ก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ แต่ถ้าตัวของน้องติดก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดได้นะครับ แต่แค่ว่าอย่าติดดีกว่า <laughs> ควรจะไม่ติด อ่า แล้วเราก็ยิงลิตติ้งซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ายิงไปปึ๊บ โป๊ะโป๊ะจบพอดี ซึ่งดอกสองทำไมมันดูเบากว่าดอกแรกใช่ไหมครับ
我偶尔还是挺靠谱的嘛。
มันเกิดจากบอสมัน buff speed เมื่อกี้เห็นป่ะครับ speed มันยิ่งเยอะยิ่งแซงเราเนี่ย มันจะถึกขึ้นแรงขึ้น ซึ่งเราต้องห้ามลิลลี่โดน stun เราจะได้รี skill แล้วก็ดิตติ้งยิงเลยนะครับ เราห้ามมันไม่ได้ เราก็ใช้วิธีนี้แทนนะครับ คุณอาจจะใส่อดิคอนก็ได้นะอดิคอนมาล้างก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่จะจะได้สัตว์ตัวไหนมาที่เป็น off แดง ก็ยินดีด้วยถ้าได้มาประมาณนี้ก็นิโคน่าง่ายๆ ส่วนถ้าอัปเกรดขึ้นมาอีกอัปเกรดแบบ เฮ้ย ผมปั้นคาชิ skill หนึ่งมาเต็มเลย
天才黑客独龙猫
ไอ้ skill ulti มาเต็มเลย
场，
แล้ว speed มันถึงแล้วอะนี่ผมแนะนำทีมนี้เลย อันนี้เรียกว่าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราจะไม่ต้องมากังวลแล้วว่าโอเค มันไม่ผ่านร้อยมัน
你来动脑子，我来动刀子，
มันมันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
咱们不要叫我真名，
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
这是一种特别行动小队的神秘。
เก้าสิบ ก็ยังดีนะแต่ว่าอันนี้มันชัวร์กว่าและเร็วกว่าด้วยนะครับ ก็จะใช้น้องตัวนี้ครับ ก็จะเป็นทีมนี้
终于能活动活动筋骨了。
อ่า ทีมนี้ แล้วเราก็จะใช้ดิตติ้งซึ่ง
今天要去哪里
再不找点活干，
damage
有战斗任务
我的枪法
แล้วแต่เลยนะครับ damage ให้ให้ให้แรงก็พอ ผมก็ใส่ตัวเดิมเลย อ่ะเดี๋ยวผมใส่ Full Eight Keen Eye เหมือนเดิมเนาะ Full Eight Full Eight Full Eight เหมือนเดิม นี่
终于能
เดี๋ยวก็ใส่น้องสามตัวเนี้ยลงไปเลย ดึงขึ้นมาคอร์สแปะ damage ลง อันนี้แปะแล้ว damage ไม่ติดไม่เป็นไร แล้วก็ให้น้องผลัก turn ลงไปแล้ว stun สองตัวนี้ พอไอตัวสองตัวนี้มันโดน stun เนี่ย มันจะ stun เราไม่ได้ แล้วมันก็จะเพิ่ม speed ให้บอสไม่ได้ อ่า มันก็จะเป็นการแก้โดยเฉพาะเลย ถึงเราจะแปะ buff ไม่ครบครับ โอกาสชนะก็ยังมีอยู่ เรื่อยๆเลยแบบนี้เลยครับ อ่า น้อง แล้วน้องก็จะดึงใหม่อีกรอบนึง น้องดึงมา ปึ๊บ อ่า นี่แล้วยิง แล้วก็ลิลลี่ตีธรรมดาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ยิงตบจบพอดีเป๊ะ อ่า แต่ถ้าแบบ
收工。
ถ้าถ้าดีๆหน่อยก็ damage แรงกว่านี้หรือจะปรับแล้วแต่นะครับ อันนี้ทีมดีมาก คุณอาจจะใช้สัตว์ตัวอื่นใส่เบิ้ลก็ได้นะครับอืมใส่เบิ้ลก็ได้จะผลัก turn บ่อยๆนะคาชิ แต่ผมไม่ใส่ดีกว่า ผมรู้ว่าทีมนี้เร็วกว่า เพราะว่าผมใช้ลิเลียม ตึม
礼帽找到了，
นี่ แบบนี้เลยครับ
我准备好了。
ลงไปป้าบอ่าติด buff ครบ กระโดดฟาด แป้มถูครึ่งหลอดนะฮะ แล้วก็ stun ล้น speed ลงไปนะครับ จากนั้น re skill ใหม่ คอร์สก็ลง turn ไปครับผลักมันไป โป๊ะไปอีกนะครับ ทีนี้เราก็รีเลียมซ้ำอีกทีหนึ่ง ปั๊บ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 โป๊ะโอ้โห เกือบแตกครับ อีกนิดเดียวก็น้องดึงมาใหม่ ตีธรรมดาเอาแตกพอดีครับ เรียบร้อยไอตอนน้องดึงน้องก็ได้ตีรอบแล้วเหลือ skill สองไปก็ตายแล้วนะครับ ประมาณนี้ดิตติ้งก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ดอกแรกที่ดิตติ้งเราใช้ไปเนี่ยมันมันติด buff ไม่ครบเนาะก็จะช้านิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับนิโคนาน่ารับรองว่าง่ายแน่นอนถ้าคุณทำ speed ถึงประมาณนี้นะครับ ขอให้เร็วกว่าบอสในช่วงต้นแบบลิลลี่ดึงปุ๊บโอเคเราเร็วกว่าบอสผ่าน นะครับ ไม่ต้องความเร็วเกินผมหรือมากกว่าผมเท่าไหร่ หรือจะเท่าผมไม่ต้องนะครับ ให้มัน สองห้าห้า สองสี่สิบ สองสี่ศูนย์ก็ยังได้เลยครับ อืม ทีนี้ถึงตาโทมาตอนแล้ว เราจะลงโทมาตอนตอนไหน ตอนที่เราได้ Fully Keen Eye เราได้เซตเต็มแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะมีสัตว์เลี้ยงครบแล้วเช่น
有战斗任务尽管。
武器是为了保护重要的人而存在。
เช่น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 ตัวแรกไอตัวของ วาเลียเนี่ยอาจจะใส่สัตว์ทองไปก่อนที่ตัวที่เราใช้อยู่อะยังไม่ต้องย่อยนะครับ
生如逆旅，死是归途。
เก็บไว้ก่อนเพราะว่า
人生已经充满
เราปั้นได้ไม่กี่ตัวนะครับ ได้แค่สี่ตัว ตัวที่ต้องมีก็คือ artisan ทิกไบต์สองตัว
最终的。
แล้วก็ตัวก็จะเป็น damage นั่นแหละตัว damage ก็สี่ตัวเห็นไหมครับอ่าวาเลเรียก็ไม่ต้องใส่อะไร แบบนี้นะครับดิตติ้งผมก็เหมือนเดิม
你来动脑子。
武器是为了保护重要的人而存在的。
ผมก็จะ nerf ตัวเองเช่นเดิมนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ตามทัน ก็จะใช้ speed ให้มันพอกัน ตัวนี้ต้อง speed ที่หลังเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ขึ้น speed ไม่ถึงจะเริ่มมีปัญหานิดๆ ซึ่งเราจะหา speed จากอะไรหนึ่ง
有战斗任务尽管安排，都保。
ลิลลี่
大家好，我是魔术师伊犁，
ลิลลี่ อ่า skill สองครับ up up หนึ่งทีทีเดียวเลย
准备好迎接。
เห็นไหม speed เพิ่ม ยี่สิบห้า boost ขึ้นมา
你不要。
นะครับ
我的枪法百发百中，
แล้วก
要见识一下吗？
็ เรามาดัน speed กัน เดี๋ยวผมหาแป๊บ ผมมีไหมนะ เนี่ยเราก็หาควานหาแล้วครับ มี speed ไหมอ่ะติดดูดูซิอืมโอเคนะครับ อันนี้ผมใส่ เอ ที เค crit rate เอ ที เค นะครับ อีกอันควรจะเป็น crit dam นะ ก็จะเป็นชิ้นเนี้ยที่เป็น crit dam สักชิ้นหนึ่งนี่ แบบนี้ก็ได้ครับปุ๊บเข้าไป ก็จะเป็นเท่าไหร่หกสิบสอง ร้อยยี่สิบ แปดสิบ สวยมากครับแบบนี้เลยนะสิ่งที่เราตามหาคือ crit rate หลักๆนะครับ นี่ crit rate เยอะๆประมาณนี้ orb ประมาณนี้ครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง orb แดงเนี่ยคุณลงในโชนาน่าฟาร์ม orb แดงเนี่ยใช้เป็นล้านก็ต้องใช้นะครับ ฟาร์มให้ได้แบบนี้ Disorder crit rate เอ ที เค สุด
偶尔放松一下可不。
ครับ สีแดงไปเลยแล้วก็เตรียมลุยได้
终于能活动活动筋骨了。
你来动脑子，我来动刀子，
ทีนี้เรามาดู status แต่ละตัวกันนะครับ
咱们两个搭档一定能行。
แต่ละตัวคือ speed อยู่ของเฮอริต
背叛者种下的恶，
ถ้าเพื่อนๆไม่มีเฮอริตให้ใช้มิสุกิ
终有一天会有死神亲手摘下。
อัพ skill หนึ่ง เต็มไปเลย แล้วก็มาใช้ได้เลยนะครับ แทนเฮอริตซึ่งมันเหมือนกันเลยจบเหมือนกันเป๊ะนะครับเฮอริตมันคือดีตรงที่ว่ามันได้ damage แต่สิ่งที่ยากคือต้อง หก ดาวเท่านั้น ไม่งั้น speed มันไม่พอเลยครับทำยังไงไม่พอ ตายครั้งแรกแรกๆเรามี speed ไม่พอไง อ่าก็โอเคเฮอริตเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ สองห้าห้า คลอสก็ สองห้าสาม ตอนนี้ผมทำสามารถอยู่ที่ สองหก สองหกสองได้แล้ว ซึ่งซึ่งมันก็แล้วแต่ดวงเพื่อนๆ ถ้า speed คุณเยอะแล้วอ่ะ ก็ไปทำ เอ ซี ซี นะนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เกินแล้วแหละ ผมก็จะหา เอ ซี ซี มาจากหมวก หนึ่งชิ้นแล้วกันแบบนี้ปุ๊บ นี่ได้ เอ ซี ไปละ ร้อยเก้าสิบแปด อู้แจ๋วเลยล้างติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าก็เพิ่ม range ในการผ่านเรามากขึ้น
想追上我，
แน่นอนคอร์สก็เหมือนกันนะครับ
小心摔个大跟头！
ผมก็อยู่ที่ สองห้าแปด ก็จะไม่ไม่ห่างกับเฮอริตซึ่งถ้าเพื่อนๆหา
背叛者种下的恶。
别那么严肃嘛，
ที่บอกไปเมื่อกี้นะ สองห้าห้า คอร์สสองห้าสี่
下一个。
สองห้าสาม ได้ สองห้าสอง ก็ได้นะครับ แต่เฮอริตต้อง สองห้าห้า ขึ้นเท่านั้น โอเคลิลลี่ก็เอาให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะแบบสามารถ
大家好，我是魔术师李李，
สามารถที่จะทำได้สูงที่สุดในโลก
准备好迎接。啊，
อ่ะ ผมก็จะหามาจากเซตต่างๆ
你不要偷听。
สูงสุดเท่าไหร่ สองเจ็ดห้า นะครับ อ่า ให้อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ก็ผ่านแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สองเจ็ดห้า เนี่ย โอเค ผมก็จะหาหมวกมาใส่ หาอะไรมาใส่นะครับ เพื่อให้มันเติมเต็ม speed ให้มากๆแบบนี้ อ่า สมมตินะ เพื่อนๆอ่ะไม่ต้องแบบมากกว่าผมอะไรมาก อ่ะ เดี๋ยวผม nerf ไปที่เดิมก่อนแล้วกัน เพราะว่าดูแล้ว เอ่อ เดี๋ยวดูโกงไปหน่อยนะครับ nerf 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 สองเจ็ดเก้าไปเลยวะนี่ nerf แล้วนะเนี่ยอุ้ย speed เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อืม nerf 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 สองเจ็ดหกอ่ะ nerf พอยังประมาณนี้ ไม่เร็วไม่มาก ทุกเพื่อนทำได้ วาเลียก็ใส่ตัวทองแต่ผมย่อยไปหมดแล้ว ก็เลยแบบใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งมันไม่ต่างกัน ส่วนถ้าครอสเนี่ย ให้วิ่งไปฟาร์มไมโครเด็กถ้าจะผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
有战斗任务尽管安排，
เนี่ยไปฟาร์ม codex ก่อน
都包在我身上。
ซึ่งอันนี้ผมว่าแบบจำลองแล้วกันว่า เออ เรายังไม่มี codex นะ เราอยากผ่านก่อนครั้งแรก
随我一起入梦吧。
นะครับ พอตอนแบบวิ speed มันถึงแล้วไง อยากจะทำผ่านแล้วไม่อยากฟาร์ม codex ยังไม่มีเวลาฟาร์มไม่มีของ
这是你们自找的。
ครับ อ่ะ เปิดมาเรายิงแบบนี้ คอร์สแปะครบทุก buff
嘿嘿，
ไม่ครบครับรีทิ้งเลย
茄子。
และเหมือนว่า editing เหมือนจะช้าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลอง
再不找点活干，我的扳机都要
ลงใหม่รอบก่อน
偶尔做做白日梦
生锈了。
เราต้องรีลงนะครับรีลงครั้งแรกให้ได้ก่อน
也不错。
รีหลายๆรอบเลยครับ รีจนกว่าจะสามารถ
新仇旧恨
ลงผ่าน
一并清算。
โป้ม
送你们一份大礼，
โป๊ะอ่า ติดหมด
祝你签收啊！
ดิตติ้งช้า เนี่ย รีเลยครับ แล้วเราไปแก้ของใหม่
别来碍事，我的子弹我的枪法百发百中，
เพราะดิตติ้งเลขหลังผมจำได้ว่าสองเจ็ดห้าเท่านั้น
要见识一下吗？
ถ้าเลขหลังไม่ สองเจ็ดห้า อย่างที่ภาพเห็นเลยครับว่ามันไม่ผ่าน ชิ้นนี้เลย speed สาม แต่ว่ามันเป็น เอ ที เค เราก็ต้องยอมครับ crit dam หายไม่เป็นไร โอเค สองสี่เก้า สองเจ็ดหก ถูกต้องแบบนี้ผ่านแล้ว
终于能活动活动筋骨了。
มาดูกันว่าเป็นจริงหรือเปล่า เฮ้ย พี่มั่วหรือเปล่า เป็นจริงได้ยังไง
拉比翁上吧！
อ้าวดึง แล้วเราก็ยิง
这是你们自找的。
ปึ๊บ ล้าง buff ถูกต้อง แปะ buff
下一个，嘿嘿，茄子，
ไม่ครบนะครับ ไม่ได้ speed
当当，
speed ต้องล่น
天才黑客独楼猫
随我一起入梦
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยครับเราต้องรีไปเรื่อยจนกว่าจะผ่านครั้งแรก
啊！
เพื่อเราจะได้ Full Age ชิ้นแรกมาให้ได้นะครับ Fully Age
新 仇旧恨，
เพราะระหว่างนี้เราก็ลงนิโคนาน่าไปก่อนนะ
一并清算。
ลงนิโคนาน่าไปลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ตามหวัง เฮ้ย นี่ เอ ซี ซี ผมเยอะยังไม่ค่อยติดเลยวะ
偶尔做做白日梦，
<laughs> ดวงดีเหมือนกันเนี่ย เอาจริง
错。
ดวงตึงมาก แต่ผมไม่ต้องไม่ต้องห่วงเพื่อนๆผมมีทีมสำรองให้
这是你们自找的。
ทีมที่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไอทีมนี้มันไม่ผ่านร้อยแล้ว มันต้องมาวัดเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทันแล้ว ติดทุก buff ครับ ยิงแปะ แปะ แปะ ทีเนี้ยมีเทคนิคผ่านยังไงให้แบบครั้งแรกให้ได้ ต้องตีแล้วมันติดเปราะบางชิ้นหนึ่งอีกอันหนึ่ง เออ ถ้าติดอันเนี้ย โอ้โห ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อ่า รี ไม่ต้องรีเลย คือลงต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าแรงไม่พอคือจะไม่ผ่านเลยครับ มันจะไม่ผ่านเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าผ่านไม่ผ่าน แต่ผมเดานะไม่ผ่าน <laughs> เพราะว่าจำได้ว่ามันจะขาด damage นิดนึง แต่ถ้าผ่านก็คือโชคดีไปนะครับ
随我一起入梦
มาลองดูอ่ะ รี skill แล้วก็
啊！
ให้เฮลิต เฮลิต เฮลิต ไฮลิตเนี่ยแซงให้ได้ปึ๊บ อ่า ยิงให้ล้างโอเคถูกต้องแต่ติดติ้งก็ยิง
一个也别想逃！
ติด buff ไหม
穿你！
แปะ แปะ ไม่ติด ปึ๊บ damage พอไหม รู้สึกว่า
给包扎一下。
ไม่น่าพอ รอดูกัน พอไหม ยิงไป ไม่พอ เห็นไหมครับ ตาย เออ คือต้องดวงเลย อันนี้ก็ยังยังได้อยู่ ยังยังได้ต่อ ยังได้ต่อ
不要太勉强。
buff อมตะ ดิตติ้งพายิง
瞄准。
ยิงซ้ำ เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ผ่านแล้ว อ่ะดูรอบ ดูรอบ บอสยิงมา โอ้อะยังไม่แตก ยังไม่แตก ยังอยู่ โอ้ อันนี้โชคดี อันนี้โชคดี ยังยืนได้ ยังไปได้ต่อ เอาไปครับ และโดนนี้เคาะ ยังไม่แตกครับ อมตะอยู่ ดึงขึ้นมา ดิตติ้งยิงซ้ำ ยังไม่ ulti เรียบร้อย เนี่ยครับ นี่คือ damage ของคนไม่พอ ดังนั้นเราก็ต้องหมั่งพึ่งดวงของเปราะบางให้ได้นะครับ นี่ที่ผมจะรีไปตอนที่ผมสามารถติดเปราะบางได้ครับ เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ เป็นรอบที่ผมติดสักทีหนึ่งครับ อ่ะ ก็เป็นเปราะบางนะครับ รีประมาณ สี่ห้ารอบเลยครับ จนกว่าจะได้ อันนี้คือการผ่านครั้งแรกนะครับ
偶尔做做白日梦
ไม่ได้ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาแค่ครั้งแรกก่อน
也不错。
ทีนี้รอบ loop สองก็คือไอเฮอริตไฮริตเนี่ย มันต้องยิงให้ติดนะครับผมสำคัญมาก ล้างให้ได้ โอเคถูกต้องแบบนี้ครับดิตติ้งยิงได้เลยแรงโคตรๆดอกนี้
一个也别想逃！穿你了！
ปักปัก โอ้โอ้โห นี่ครับ โคตรแรงนี่หน้าตาแบบนี้นะครับที่เราจะสามารถผ่านครั้งแรกไปได้ครับเพื่อนๆ เพราะว่าเข้า loop สองแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมครับ
得包扎一下。
เอ่อมัน damage ไม่ทันแล้ว buff มันหาย ไอ้บอม buff หายนะมันเลยเป็นปัญหาว่าทำไมเราไม่ผ่านกันนะครับ นี่เรียบร้อย
这就搞定了，收工。
เรียบร้อย ติดจังหวะสองพอดีด้วย โชคดีนะครับโอเค พอคุณผ่านปุ๊บแตนแตนแตนคุณก็จะได้
你来动脑子，我来动刀子，
สิ่งที่ต้องการมานาน
咱们两个搭档一定能行。
นี่ก็คือ ฟูรี่เอทแล้วระหว่างนั้นเราที่เราพยายามที่ดันด้นเลยผ่านมาเนี่ย เราก็ปล่อยฟาร์มนิโคลาน่าแล้วก็ไปดูดิว่าเราได้หรือยัง ไอ้เจ้าที่เป็นครบเซต
你来动脑子，我来动。
武器是为了保护重要的人而存在的。
นะครับ พอครบปุ๊บก็เตรียมพร้อมใส่ได้เลยครับ แบบนี้เลย โจ๊ะอ่า นี่ครับ ฟูรี่เอทคีนไอเอ่อฟูรี่ธรรมดานะครับ อ่า แบบนี้หรือว่าคุณจะหาโมเมนตัมได้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเซตโมเมนตัมหายากยากนะครับช่วงต้น ซึ่งถ้าผมปรุงหน่อยก็ไอเนี้ยเป็น crit dam จะดีมากนะครับ ก็จะค่อนข้างดีขึ้น เห็นไหม status มันดูเยอะขึ้นมาก โอเคทีนี้มา
有战斗任务尽管安排。
ดูทีมหนึ่งทีมที่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมที่ผ่านเร็วแล้วกัน ไม่เรียกว่าร้อยแล้วกันเนาะ แต่ของผมมันผ่านแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
不自量力的种。
มันไม่ใช่ทีมนี้ครับเพื่อนๆ ทีมนี้มันคือเราก็แค่ทำ เอ ซี ซี มากๆ แรงๆ ก็คือผ่านใช่ไหมครับไงก็ผ่านร้อยได้แหละ แต่ว่ามันก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไอ้นี่ทำ เอ ซี ซี เยอะเท่าไหร่ก็ไม่พอ ถูกไหมครับ แต่ผมจะ nerf ลงมาหน่อยหนึ่งทำให้แบบโอกาสน้อยลงคือใช้ทีมนี้แทน ทีมนี้ครับ
终于能活动活动筋骨了。
你来动脑子，
ผมขอแก้
收起你的好奇心。
นิดนึง
一起执行任务吧。
อ่ะ มาดูกันนะครับ อย่างแรกก็คือให้ไม่ต้องแซงธรรมตอนเลยครับ อยู่หลังธรรมตอนเลย แล้วก็ยิงไปเลย ไอ้บอสมันยิงไปเลย
这是你们自找的。
แล้ววาลาเรียต้องอยู่หน้าของ damage สองตัวนี้นะครับ อ่า ให้เด็ดล้างให้เยี่ยม ไอ้ตัวนี้แปะให้ครบแบบนี้ครับ
偶尔做做白日梦
แล้วก็มากลาง buff ดิตติ้งก็ยังได้
也
buff เอ ที เค อยู่ ตัวนี้ไม่ต้องให้ออกกล่องก็ได้นะ แบบเร็วๆเลยก็ได้ครับ ดอกแรกไปครึ่งหลอดนะครับ
嗯，这一枪你能躲过吗？
ดอกที่สองโป๊ะโป๊ะ ขาดนิดเดียวครับ <laughs> ของผมยังขาดเลยแล้วเนี่ย เออ โอเคนะครับ แล้วก็เคาะมาปุ๊บ แตกไม่เป็นไร ดึงขึ้นมาใหม่
停！
นี่ แล้วก็เดาเอา damage มาจบได้ แบบนี้ อ่า นี่ประมาณนี้ครับ
痛快的战斗，我喜欢。
ที่สำคัญคือ damage เราจะแซงได้เนี่ย ตัวนี้ต้องเร็วหน่อยนะครับ อืม อันนี้ผมมองว่า เกือบจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าแบบ ถ้ามีฟูรี่เนี่ยผมผ่านร้อยแล้ว เพราะตอนนี้มันเป็นเป็นฮาร์เวดอยู่
有战斗任务。
武器是为了保护重要的人而存在的。
นะมันเป็นฮาร์เวดอยู่ก็เลยแบบ ยังยังไม่ผ่านร้อย นะถ้าผ่านร้อยน่าจะ ลองเป็นฟูรี่น่าจะแรงกว่า ไม่แน่นะ อืม โอเคนะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยหลัก
你来动脑子，我来动刀子，
หลักการก็ไม่มีอะไรมาก
咱们两个搭档一定能行。
ก็แค่
收起你的好奇心，
ไอเฮอริตเนี่ยต้องมีเลยใส่โฮเดนได้ไหม
别打听那些你不该知道的事。
คิดว่าได้ครับได้อาจจะขาด damage นิดนึง
莱博茨生命与我的合作，
ไดนา
我不会因为个人的好恶而影响工作，
อืมไม่มีอะไรไดนา อัพ skill หนึ่งกับ skill สองแค่เวลสามก็พอนะครับ
我希望你也是。
อันนี้อัพเกินเพลินไปหน่อยวาเลีย
无谓的战斗只会浪费宝贵的医疗资源。
เออวาเลียสำคัญคือต้องเลือดเยอะๆนะครับ สามหมื่นบวก อันนี้คือต้องใส่จิกะไบต์ speed ต้องเยอะๆนะครับ อันนี้ใส่เซต speed มันมันก็เลยแบบ เออเลือดไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าใส่เซตนี้อยู่ เพราะว่าผมใส่อันนี้ไม่ครบบางทีนะครับ มันไม่ค่อย drop อืมก็ใส่ไปก่อน ถ้าเลือดสามหมื่นปุ๊บ โอเค บอสอาจจะตีคุณไม่หัวทิ่มละในดอกแรก อ่ะ เดี๋ยวลอง test อีกรอบนึง เอาแบบแรงๆเบิ่มๆดิ
终于能活动活动筋骨了。
มันจะผ่านไหมรอบอีกรอบ
偶尔做做白日梦也不错。
แต่หลักๆก็คือ เอ ซี ซี น้อยก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า ไดนาต้อง เอ ซี ซีแน่นๆ
是你们自找的。
แน่นๆเลยครับ มันต้องแปะติดไอ orb ที่สองเนี่ยนี่อันที่สามเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ย
和我一起入梦。
erosion เนี่ย erosion เนี่ยต้องติดนะครับ เพราะว่าบอสมันจะโดนล่น เมื่อเรามันโดนตีมันโดนล่น แล้วเราแรงขึ้นด้วยนะครับเห็นมันหายไป
瞄准，这一枪你能躲过吗？
โป๊ะโป๊ะ อื้อหือนิดเดียวจริงๆครับ ถ้าแนะนำอีกตัวหนึ่งลืมไปเลย น้องตัวเนี้ยจะต้องใส่เป็นไอลืมชื่อนึกแป๊บ อ่าเขาผ่านเลยครับ เพราะว่า damage เขาแรงกว่าเยอะ damage เขานะครับ
痛快的战斗，
ใส่เขาใส่เขาผ่าน
我喜欢。
ผ่านแบบร้อยหนึ่งเลยร้อยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ editing ยิงจบเลย แต่ผมไม่มี โอเค ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้น่าจบประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวทีมต่อไปก็จะเป็นโดกิกับออโรร่าเลยแล้วกันนะครับ ทั้งคู่เลย วันนี้คืออยากให้ไทม์ไลน์ Terrormaton แบบเน้นๆจริงๆนะครับระหว่างทางเนี่ยก็ไปนั่งฟาร์มไปเรื่อยครับ จนกว่าจะผ่าน ถ้าเพื่อนไม่ผ่านเนี่ยก็หา orb ไปเรื่อยนะ เออหา speed จากสัตว์ไปก่อน เพราะว่าคุณไปนั่งลงโดกิบางทีมันยากกว่านะครับ ไปไปฟาร์มสัตว์ให้มัน orb แดง orb ตรงเนี่ยมัน speed ก็ถึงแล้ว ไม่งั้นคุณก็ลงแค่ไอ้ขุมนรกไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้ speed ดีๆนะครับอืมไม่มากไม่น้อย ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ subscribe เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย